สำหรับมะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานที่ลูกค้านิยมซื้อไปปลูกกันนะคะ ก็จะมีกิ่งพันธุ์หลายขนาดเลยนะคะ บางท่านเนี่ยอยากจะปลูกแล้วได้ผลผลิตไว ก็จะมาเลือกที่สวนนะคะ เลือกต้นใหญ่ๆไปปลูกกันเลย เพราะว่าอยากซื้อเวลานะคะ ไม่อยากเสียเวลารอคอยค่ะ ถ้าต้นเล็กเนี่ยก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อาจจะหลายปีกว่าจะได้ต้นที่แบบใหญ่เป็นพุ่มสวย บางท่านบอกว่าเอาต้นในเข่งเลย ต้นใหญ่เลย ราคาสูงกว่านิดหน่อย แต่ก็ยอมซื้อนะคะ เพราะว่าเป็นการซื้อเวลาให้กับต้นไม้ที่ลงทุนปลูกไปนะคะ อยากได้ผลผลิตเร็วค่ะ อย่างต้นที่สูงหน่อย อย่างที่อยู่ในเข่งเนี่ย ก็จะโตไวนะคะ มีลูกให้เห็นเร็ว บางท่านบอกว่าอายุเยอะแล้วไม่อยากรอค่ะ ขอเอาที่ออกลูกเลยละกัน ก็เลยเลือกต้นใหญ่ๆไป ในคลิปนี้ก็เลยจะให้ดูต้นมะยงชิดที่สวนนะคะ ที่เราได้ปลูกกันไว้มีหลายขนาดเลยค่ะ ว่าปลูกกี่ปีแล้วต้นเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ ลูกค้าก็จะได้เห็นตัวอย่างนะคะ ว่าต้นแต่ละขนาดที่เราได้ปลูกไว้เนี่ยนานกี่ปีจะสูงประมาณไหนนะคะ ลองชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่นำต้นสามร้อยไปปลูกนะคะ ต้นกิ่งพันธุ์ราคาสามร้อยไปปลูก แล้วพอปลูกแล้วนี่ค่ะ
สองปี
ลำต้นปลูกแล้วประมาณสองปีจะได้ต้นขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะแม่สูงจะชัดทิ้งนี่ค่ะ จะได้สูงประมาณนี้พอปลูกไปแล้วสองปี ต้นละกิ่งละสามร้อยก็เขาก็จะอุดมสมบูรณ์แบบนี้ ก็คือการดูแลต้องดีพอสมควรนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ก็ปลูกแบบนี้ไม่ไม่ร้อนมาก ใบก็สวยงามนะคะ คอยฉีดยาอย่างสม่ำเสมอ พอแตกใบอ่อนปุ๊บก็ฉีดยานะคะ ถ้าฉีดไม่ทันก็จะโดนแมลง มารบกวนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นต้นนี้ค่ะ
อันนี้ก็สามปี
ต้นนี้แม่บอกว่าสามปีนำนำกิ่งพันธุ์ต้นต้นละสามร้อยมาปลูกก็
อ่าประมาณสาม
สามปีก็จะใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นี่ค่ะ สูงมาก เป็นพุ่มสวยค่ะ นี่ค่ะ พอลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าปลูกกี่ปีได้ทานผล จริงแล้วเขาก็โตเร็วเหมือนกันนะคะ เขาจะเป็นพุ่มสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะลำต้นก็จะใหญ่ นี่เราก็ทำกิ่งทาบไว้ ต้นสามปีเราก็ทำกิ่งทาบไว้ตลอดเลยค่ะ ก็จะมีกิ่งทาบแบบนี้ค่ะ
กำลังออกไปอ่อนไปไปอ่อน
ใช่ ค่ะ อ่าต่อไปแม่อย่างต้นข้างๆแม่นี่กี่ปีนะ ต้นต้นย่อมๆเนี่ย
เหมือนกัน
ประมาณน่าจะสองปี
เนี่ย เอออันนี้สองปี
สองปี ก็ทำกิ่งทาบไว้เต็มต้นไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ
ต้นนี้ต้นนี้
แม่ให้มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ตามมาดูเลย
เมื่อสามปี
มาตรงนี้ใต้ต้นไม้
เนี่ยมันจะไม่ค่อยแคะ
อีกต้นหนึ่งค่ะ ร่มๆก็ปลูกแซมไป ต้นนี้สามปีเหมือนกันค่ะ สำหรับต้นนี้จะเป็นต้นละห้าอ่าต้นที่ปลูกแล้วห้าปีอะค่ะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ปลูกห้าปีนะคะ นี่ค่ะ สูงมากค่ะ แม่เอื้อมไม่ถึงแล้วเพราะยอดเขาอยู่นู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านที่จะไปปลูกไว้ในบ้านแบบบ้านจัดสรรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เกะกะนะคะ เนี่ยอย่างห้าปีแล้วเขาก็จะเป็นทรงพุ่มสวยๆน่ารักเล็กๆแบบนี้เลย นี่มาดูต้นละยี่สิบปีกันมั่ง นี่ใช่ไหมแม่
ต้นถึงที่
อ่าต้นตรงนู้นยี่สิบปี เดี๋ยวแม่พาเดินไปดู เราก็จะปลูกปนกันค่ะ มีทุลงทุเรียน ทุเรียนออกลูกแล้ว ทุเรียนมังคุด
ตรงนี้มาฝากทุเรียนตรงนี้
ปี ขึ้นไปก็จะเป็นประมาณนี้ ปลูกตั้งแต่รุ่น อุ้ยนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนี่ค่ะต้นก็จะสูงอย่างนี้เลยค่ะ คืออันนี้เราทำกิ่งพันธุ์ทาบกิ่งให้ลูกค้าทาบไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็เลยไม่ได้เป็นพุ่มข้างล่างเนี่ย กิ่งก็จะโดนไปขายหมดเลยค่ะ ทาบไปขายหมดเลย จะโดนตัดหมดเลย ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ ทาบขายให้ลูกค้าที่ลูกค้านำไปปลูกกันนะคะ ต้นเขาก็เลยจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ จะแปลกๆนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าไปปลูกเนี่ย ด้านล่างเขาจะเป็นพุ่มสวยงามเลยค่ะ แต่ที่สวนเนี่ยเพื่อการขยายพันธุ์เราก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วใบเขาจะต้องเยอะกว่านี้ แต่คือ กิ่งด้านล่างเรานำไปทาบหมดเลย ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็ปลูกไว้เยอะ
ถ่ายไปเรื่อยไป มันน่าจะถึง
ที่สวนเราจะไม่ได้แบบว่าเป็นพื้นที่เต็มแล้วแบบเป็นเรียงเป็นระเบียบอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราพลิกผืนนามาทำเป็นสวนค่ะ ก็คือเราจะนำดินในพื้นที่ขุดคลอง ขุดบ่อขึ้นมา แล้วก็ ทำเป็นโคกปลูกมะยงชิดแบบนี้นะคะ
เนี่ยนะ เนี่ยที่เสริมรากกัน
อ๋อ นี่นี่นี่เนี่ยให้ดูต้นที่เสริมรากนะคะ แม่เขาจะให้ดูว่า เนี่ยค่ะ เราเสริมรากมาตอนเขาต้นเล็กๆแล้วพอโตมาเขาก็จะมีรากสองรากอย่างนี้ค่ะ
นี่ด้วย อันนี้จะมีสามราก
กี่รากนะแม่สามรากอันนี้
สามรากอันนี้สองรากที่มาเสริม
หนึ่ง สอง
สามตัวตัวนั้น
สามตัวไหนเอ่ย
ตัวนั้นน่ะตัวตัวตัวเดิมของเขา
อ๋อตัวเดิมตัวตัวต้นแม่ใช่ไหม
เอออันนี้ตัวเสริม
ตัวเสริมนี่ค่ะ เสริมรากอย่างนี้เขาก็จะหา หากินเก่งรากเขาก็จะทำให้ต้นแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ให้ร่มเงาดีนะคะ เป็นพุ่มใหญ่เดินแล้วก็ ไม่ร้อนดีค่ะ ร่มรื่นน่าอยู่ เวลาที่ติดผลผลิตเนี่ยสวนเราก็จะได้ ไม่ได้แบบเต็มที่มากเพราะว่า เราทาบกิ่งไปขาย แต่ถ้าท่านที่ปลูกแบบโดยไม่ตัดกิ่งเลยเนี่ยเขาจะเป็นพุ่มเยอะแล้วกิ่งเขาก็จะเยอะจะออกลูกก็เยอะด้วยค่ะ
สำหรับกิ่งพันธุ์มะปรางหวานก็มีนะคะ เพิ่งเริ่มทาบกิ่งได้ไม่นานค่ะ เป็นมะปรางหวานพันธุ์สุวรรณบาทที่เราเพิ่งเริ่มทาบกิ่ง ส่วนที่หน้าสวนเราจะขายพันธุ์ทองใหญ่ที่มีอยู่แล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถมาเลือกซื้อที่สวนได้เลย หรือว่าจะติดต่อสอบถามมาในข้อความเพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ